ตอนนี้นะครับใช้ Zhiyun Smooth Q3 นะครับในการถือ Gimbal นะครับแล้วก็ใช้กล้อง ไม่ใช่กล้องสิเป็นสมาร์ทโฟนนะครับเป็น iPhone 11 Pro นะครับ แล้วก็เดินถือถ่ายแขนเดียวธรรมดานะครับแขนเดียวธรรมดาอย่างนี้ นะครับแล้วก็ติด เสียง wireless นะครับเป็น Rode Wireless Go นะครับเป็นรุ่นแรกนะรุ่นแรกแล้วก็ยื่นแขนมาแขนสั้นๆใช้กล้องหน้าด้วย แล้วก็ถือถ่ายธรรมดามากๆนะครับก็ช่วยให้ไม่ต้องถือแบบ iPhone อย่างเดียวคนที่ตั้งใจซีเรียสเรื่องภาพหน่อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับเรื่องของ Gimbal เนี่ยมันทำหน้าที่ได้ง่ายมากแต่เรื่องของการออกแบบการดีไซน์อะไรพวกนี้ถือว่า เบาขึ้นครับเวลาเบาขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้พกพาง่ายแล้วก็ใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยดูเป็นแบบ ง่ายมากๆสบายขึ้นมากๆนะครับอันนี้คือกล้องหน้านะเดี๋ยวลองสลับไปกล้องหลังดู โอเคครับอันนี้ก็คือเป็นกล้องหน้านะครับคือกล้องหน้าที่เปิด wide angle ได้ก็เราจะไม่เห็นภาพตัวเองก็จะประหลาดหน่อยนะครับ อย่างเงี้ยจะได้เห็นภาพที่กว้างขึ้นแต่ถ้าเกิดคนที่อยาก เซลฟี่แล้วเห็น การจับถือเนี่ยเป็นถูกต้องเลยก็ใช้กับโทรศัพท์เอาก็ได้นะครับกับสมาร์ทโฟนเอา พอใช้เป็นแบบมุม ultra wide แบบนี้แล้วเนี่ยก็คิดว่าถือสบายขึ้นเพราะว่าแขนงอมากๆนะครับนี่คือลำตัว ข้อศอกชิดลำตัวเลยก็ถือ ง่ายขึ้นสบายขึ้นแล้วก็ ไม่ต้องมือจับอะไรมาถ้าเกิดคนที่ซีเรียสนะอย่างคนที่ทำคอนเทนต์แบบจริงจังนะครับเป็นสำนักสื่อสำนักข่าวเอา mobile สมาร์ทโฟนเนี่ยไปใช้งานนะครับแล้วก็ไปทำข่าวไปเก็บข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยใช้ gimbal ประเภทแบบนี้เนี่ย ทำให้ได้คุณภาพงานที่ สวยงามแล้วก็ไม่ปวดหัวนะครับโดยเฉพาะคนที่ใช้สมาร์ทโฟนประเภท iPhone นะครับ มีกันสั่นช่วยอีกเนี่ยมันก็ทำให้แบบว่าทุกอย่างมันง่ายขึ้นแล้วก็ได้งานจริงๆ ในส่วนของ Zhiyun Smooth Q3 ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวอัปเดตมาในปี 2021 ซึ่งเปิดตัวแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูในชิ้นส่วนของอุปกรณ์กันนะครับ Zhiyun Smooth Q3 ก็แบ่งเป็นอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับเป็น Built-in แบตเตอรี่ในตัวก็คือชิ้นแรกก็จะเป็นในส่วนของ Gimbal นะครับก็จะเป็น รูปร่างแบบใหม่นะครับแล้วก็มีส่วนของขา ซึ่งวัสดุทั้งหมดเนี่ยเป็นพลาสติกหมดเลยครับข้อดีของพลาสติกเนี่ยก็คือช่วยให้น้ำหนักเบาขึ้น แล้วก็การเก็บหรือว่าการเคลื่อนย้ายเนี่ยมันเบานะครับเรียกว่ารุ่นนี้เบากว่ารุ่น Smooth Q2 มากๆนะครับการประกอบก็ง่ายๆครับคือก็หมุนขาเข้าไป ก็สามารถพร้อมใช้งานในการตั้งเป็นฐานนะครับหรือว่าในการทำเป็น tripod สำหรับจับถือนะครับมาถึงในส่วนของการใช้งานนะครับ เราเห็นสั้นๆแบบนี้เราจะต้องมาปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะครับ ปลดล็อก และดึงขึ้นนะครับดึงขึ้น แต่ในการดึงเนี่ยคือต้องดึงให้สุดนะครับ ไม่งั้นตรง connector ตรงนี้เนี่ยด้านในตรงนี้มันจะไม่ connect กันก็จะใช้งานไม่ได้ ฉะนั้นต้องดึงให้สุดมีเสียงแกรกหรือกริกนะครับ อย่างเงี้ยถือว่าได้แล้วก็ล็อกนะครับ เมื่อเรายืดแกนนี้ขึ้นไปสุดแล้วนะครับ จะมีอีก 2 ส่วนที่จะต้องทำก็คือเรื่องของการปลดล็อกแกนตรงนี้นะครับ ก็คือหมุนมาจะเป็นตัวล็อกให้มันฟรีอย่างนี้ และอีกส่วนหนึ่งคือด้ามจับของสมาร์ทโฟนครับเท่านี้เราก็สามารถพร้อมใช้งานแล้ว โดยการตั้งนะครับ โดยการตั้ง เป็น position ตำแหน่งแบบนี้ในการใช้งานของสมาร์ทโฟน เดี๋ยวมาลองติดตั้งกันดู ในการติดตั้งนะครับ เราก็แค่เอาด้ามจับเนี้ยหนีบเข้ากับสมาร์ทโฟนของเรา โดยเอานะครับด้านที่มี LED ด้านบนเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือหนีบเข้าไปเลย นะครับในการหนีบก็คือดันแล้วก็หนีบ ดันแล้วก็หนีบนะครับ ในการตั้ง balance ตัว Smooth Q3 ตัวนี้แทบจะไม่ต้อง balance อะไรเลยนะครับ ก็คือปล่อยให้มัน มีการไม่สมดุลแบบนี้แหละ แล้วเราก็เปิดใช้งานได้เลย โดยการกดปุ่ม on ค้างไว้นะครับ แล้วเครื่องก็จะทำงาน นะครับเพียงแค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ในส่วนของการใช้ gimbal ให้มันเป็นไม้กันสั่นนะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อของแอปนะครับแอปพลิเคชันเนี่ยเดี๋ยวขอ แปะไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังเชื่อมต่อไม่ได้ในตอนนี้นะครับ ในวันที่ถ่ายแบบนี้นะครับ คราวนี้ดูในส่วนของสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนนะครับ ครั้งแรกที่เราเปิด on off ของ Gimbal Smooth Q3 ขึ้นมาเนี่ย ตัว Gimbal เนี่ยเขาจะเซต มือถือให้เราเป็นแนวตั้งทุกครั้งนะครับเสมอไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนคือเขาจะเซตเป็น Portrait แบบนี้ เราเพียงแค่กด 3 ครั้งในตัวใหญ่นะครับ กด 3 ครั้งในตัวนี้มันจะเป็น landscape ด้านนี้ กด 3 ครั้ง 1 2 3 ก็จะกลับมาเป็น Portrait การเปิด เริ่มแรกส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกทำให้เป็นแนว portrait แนวตั้งทุกครั้งนะครับ คนที่อยากแนวนอนก็ต้องกด 3 ครั้งให้เป็นแนวนอนนะครับสำหรับการถ่ายนะครับ ตัวโหมดนะครับก็จะมีอยู่ 4 โหมดก็คือเป็น Pan Follow PF นะครับมี Lock มี Follow แล้วก็มี POV นะครับในการใช้งานเนี่ยของตัว Zhiyun Smooth Q3 เนี่ยเราสามารถกด 1 ครั้งกับกด 2 ครั้งในตัวโหมดได้กด 1 ครั้งคือการเปลี่ยนโหมดไปด้านหน้านะครับด้านหน้าคือมาทางซ้ายมาทางขวานะครับกด 1 ครั้งมันก็จะ next ไปเรื่อยๆนะครับกด 1 ครั้งก็จะ next เรื่อยๆแต่ครั้นี้ถ้าเกิดเราอยากจะย้อนหลังนะครับตอนนี้มันอยู่ที่ POV เราจะย้อนหลังไปตัว F เนี่ยเราต้องกด loop ใช่ไหมแต่ว่าตัว Smooth Q3 เนี่ยเรากด 2 ครั้งเพื่อให้มัน back กลับครับก็คือ 1 2 มันจะ back กลับนะครับ1 2 back กลับไป pan follow ก็กด 2 ครั้งนะครับจะไปด้านหน้าคือกดครั้งเดียว อันนี้คือเป็นตัวกดปุ่มโหมดออกมาก็ค่อนข้างเข้าใจง่ายครับเหมือนเรา next พวกแอปพลิเคชันเพลงต่างๆครับมันก็ทำงานได้ง่ายๆคราวนี้เรามาดูสิ่งที่ชอบนะครับสำหรับ Zhiyun Smooth Q3 ก็คือมี LED นะครับมี LED ในตัวสามารถพลิก หน้าหลังได้โดยการใช้มือหมุนไปเลยนะครับใช้มือหมุนไปเลย ตัว LED ตัวนี้ก็คือ เราสามารถปรับเลเวลได้ โดยการสัมผัสด้านบนกดค้างไว้ กด 1 ครั้งก็จะเปลี่ยนระดับเลเวลมีทั้งหมด 3 ระดับนะครับ ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3ระดับ3นะครับเราต้องการหันไปฝั่งนู้นเราก็แค่หมุน ใช้มือหมุนง่ายๆนี้เลยครับก็จะเป็นไฟด้านหน้าแล้วถ้าเกิดอยากเซลฟี่เราก็หมุนกลับ แค่นี้เองครับแล้วเราก็ปิดได้โดยการแตะค้างทั้งหมดเนี่ยเป็น touch screen นะครับ touch screen สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัวการหนีบสมาร์ทโฟนของ gimbal ประเภทสมาร์ทโฟนเนี่ย ตัวหนีบจะชอบมาหนีบ ลังตรงบริเวณของปุ่ม volume หรือว่าปุ่มล็อกซึ่ง Zhiyun Smooth Q3 เนี่ยเขาเว้นร่องมาให้เห็นไหมครับจะเว้นร่องไว้ หนีบยังไงเราก็จะไม่โดนพวก ปุ่ม volume หรือว่าปุ่ม on off ของสมาร์ทโฟนครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เห็นไหมด้านนี้ก็จะไม่โดนนะครับ ของ iPhone 11 Pro ที่ผมใช้เป็นตัวอย่างเนี้ยก็คือเฉี่ยวมากเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าทับไปเนี่ยก็จะไม่โดนอยู่ดีเขาจะเว้นร่องบากไว้อันนี้ถือว่าออกแบบมาได้โอเคมากๆนะครับคือไม่โดนปุ่มไม่ว่าจะติดตั้งยังไงเนี่ยก็จะไม่โดนปุ่มอันนี้คือสิ่งที่ดีงามนะครับ มีสิ่งที่ชอบแล้วก็ต้องมีสิ่งไม่ชอบครับ ก็คือตัวด้ามจับของมันนี่เองนะครับ ด้ามจับเนี่ยเป็นแบบยืดปกตินะครับ เป็นแบบ manual ยืดปกติ แต่ว่าด้ามจับเนี่ยทุกครั้งที่เราเอาออกนะครับ เอาออก มันจะหนีบนิ้วเราอยู่เรื่อยไป <laughs> นะครับ ไม่ว่าจะแบบเปิดด้านไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเอามาด้านหน้าด้านหลัง มันก็จะมีการหนีบนิ้วอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้ถือว่าเป็นด้ามจับที่แข็งแรงครับ แต่ว่ามันก็ต้องแลกมามีการหนีบนิ้วมือเราไปด้วยในตัวนะครับ เมื่อเวลาเก็บเราก็ปลดล็อกตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ดึงหดกลับมา แล้วเราก็ล็อก บริเวณตรงนี้ครับ เห็นไหม มันจะมีการแบบชนอยู่ตรงนี้อยู่ตลอดเวลา เห็นไหมครับ มันชนนี้ตลอดเวลา หมายความว่าเราก็จะมีการเสียดสีหรือกระแทกบริเวณ connector ด้านในนี้ด้วย ซึ่งก็เสียวๆอยู่ จะมีหรือไม่มีไม่รู้ ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเก็บไม่สนิท เก็บมาเลเวลแบบนี้นะครับ มันก็จะมีขูดมีครูดได้นะตรงนี้คือแบบว่า เห็นไหมเห็นไหม อย่างนี้ดีกว่า บางคนอาจจะรุ่นเก็บไม่ชัด มันจะมีการแบบ เสียวอะพูดง่ายๆว่ามันเสียวเกือบโดนตรงบริเวณ connector ตรงนี้ละ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรอยนะครับ นานๆไปก็จะเป็นรอย อีกข้อหนึ่งนะครับ คือตัวขานี่ผมวางกับมือก่อนนะครับ วางกับมือก่อน คือขาเนี่ย มันเป็นระบบแบบว่าหมุนง่ายๆเข้าไปนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็คือหมุนง่ายๆเข้าไป แต่พอหมุนในองศาที่เราแบบพอดีมือแล้วเนี่ย เราแค่ตึงๆพอนะครับ พอกางขาออกมานะครับ มันจะไม่ค่อย balance มันจะไม่เหมือนรูปที่เราถ่ายแบบสวยงาม เดี๋ยวตั้งกับพื้นให้ดูดีกว่า เหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือเวลาเราใส่ขา tripod ข้างล่างนี้ลงไปเนี่ย balance เนี่ยมันจะแปลกๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่จัด อย่างครั้งแรกที่เราใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วเรากางขาออกมา แล้ววาง ลักษณะของ ตัว gimbal กับขาเนี่ยมันควรที่จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ เห็นไหมคือด้านเรียบเนี่ยมันจะเทไปเป็นระนาบเดียวกัน เวลาขึ้นสมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะ balance เวลาเราวางบนโต๊ะมันจะไม่เทไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับ gimbal ให้แน่นให้กระชับ อันนี้คือผมกระชับแล้วนะ แน่นๆตึงๆแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าวางบนโต๊ะเนี่ยปึ๊บ นะรูปทรงมันจะเทออกไปด้านหลัง พอขึ้นสมาร์ทโฟนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะร่วงไปแบบนี้ได้ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากให้มันเป็นเนี่ยก็คือเอาแกนตรงนี้ให้มันอยู่ระนาบเดียวกับด้านหน้าก็คือแบบนี้หมุนอย่างนี้ให้ดูเลย โอ้โหมันตึงมากเลยเอาหย่อนหย่อนพอเนี่ยประมาณนี้ เห็นไหมประมาณนี้ นี่คือแบบสิ่งที่อยากให้มันขึ้น gimbal แล้วเนี่ยวางบนโต๊ะแล้วมันก็จะน่าจะมั่นคงกว่าแบบเมื่อสักครู่ นะครับแต่ว่าเมื่อตั้งเป็น position เป็นแกนแนวแบบนี้แล้วเนี่ยขาเราจะหลวมเห็นไหมนี่คือหลวมเลยเพราะฉะนั้นตรงเวลาล็อกเนี่ยอยากให้ตั้งเป็นตัวล็อกเหมือนพวกขา ตัว Zhiyun gimbal ของกล้องตัวใหญ่ๆครับมันจะมีตัวล็อกเข้าแกนกึกที่พอดีนะครับเวลาวางเนี่ยมันก็จะเป็นองศาที่มันควรจะเป็นนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่ยังไม่ค่อยถนัดนะครับก็คือตัว ซูมดิจิตอลนะครับ ตัวซูมดิจิตอลเนี่ยจะทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันของทาง Zhiyun นะครับก็ถ้าเกิดคนเปิดกล้องธรรมดาก็ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรแต่ถ้าเกิดคนที่ใช้แอปพลิเคชันเสริมเนี่ย ตัวซูม อัตโนมัติตรงนี้นะครับมันอยู่ตรงมุมด้านซ้ายเนี่ยคิดว่าไม่ค่อยถนัดมันควรจะอยู่ด้านบน นะครับควรอยู่ด้านบนแผงเหมือนจอยสติ๊กตรงนี้แหละครับ เพราะว่าอยู่ด้านนี้ปุ๊บคนที่ถนัดมือขวา สังเกตนะครับคนถนัดมือขวาจะต้องเอื้อมมา เห็นไหมต้องเอื้อมมาแบบว่า zoom in zoom out ตรงนี้ไม่ถนัดนะครับ จุดสัมผัสมันไม่เต็มมือนะครับไม่เต็มมือมันควรจะมาอยู่ตรงนี้นะครับควรจะอยู่ตรงนี้ zoom in zoom out นะครับหรือว่าคนที่ถนัดซ้ายคนที่ถนัดซ้าย ว่ะคนที่ถนัดซ้ายก็ถือถนัดกว่านะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็ต้องลองดูว่าเอ้ย ถ้าเกิดต้องซูมอาจจะต้องเปลี่ยนการถือจากมือขวานะครับคนถนัดมือขวาก็ต้องคนถนัดมือขวาก็ต้องเปลี่ยนมามือซ้ายและมือขวาประคอง แบบนี้เนี่ยทำให้ ค่อนข้าง ไม่ถนัดสำหรับคนถนัดมือขวานะครับลองดูนะครับคนที่ถนัดมือขวาว่าอยู่ตรงนี้ดีหรือว่าอยู่ตรงนี้ดีก็ลองทดลองดูแต่ว่าผมว่าอยู่ตรงด้านซ้ายเนี่ยมันไม่ถนัดนะครับการถือมันไม่ถนัดนะครับส่วนตัว trigger ด้านหน้าครับนอกจากจะมีตัวปุ่ม power on off แล้วเนี่ยปุ่มด้านล่างจะเป็นตัวแบบเปลี่ยนสวิตช์เป็น portrait กับ landscape จุดสัมผัสมันไม่แตกต่างกันนะครับต้องไม่แตกต่างกันเพราะว่าผิวเรียบด้านบนเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะครับต่อให้ดูจากตาเนี่ยมันไม่เหมือนกันแต่ว่าผิวสัมผัสเนี่ยเราใช้สัมผัสเอาการถือเนี่ยตรงนี้คือเว้นร่องไว้ให้นิ้วชี้ใช่ไหมครับหรือว่านิ้วกลางก็ไม่แน่ใจอาจจะนิ้วกลางก็ได้แต่ว่าตัวที่กดเนี่ยมัน ไม่ถนัดนะครับมันต้องสัมผัส สักระยะหนึ่งอะว่าแบบอันนี้คือปุ่มเปลี่ยนอันนี้คือปุ่ม on off นะครับมันเลยทำให้ปุ่ม2อันเนี่ยมันเหมือนกันไม่แตกต่างก็อยากจะให้เพิ่มจุดนึงนะเหมือนกล้อง ISO เนี่ยมันเพิ่มจุดตรงกลางขึ้นมาว่าให้รู้ว่าอันนี้คือปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะก็ใช้แบบทัชสัมผัสแล้วก็จะรู้เลยว่าปุ่มนี้คือทำงานอะไรหรือปุ่ม on ก็ได้ครับทำให้เป็นจุด แหลมๆขึ้นมาก็ได้แล้วก็สัมผัสแล้วอ๋อนี่คือปุ่ม on off ไม่ใช่แล้วก็จะเปลี่ยนจับตรงนี้นะครับ สรุปนะครับก็คือตัว Zhiyun Smooth Q3 เนี่ยก็ถือว่าเป็น mobile gimbal ที่ใช้งานค่อนข้างง่ายครับที่โดดเด่นเลยก็คือเรื่องของวัสดุกับน้ำหนักคือเป็นพลาสติกนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าพลาสติกการพกพาเบาเนี่ยมันจะทำให้เราน่าเอาไปใช้งานบ่อยๆได้ อย่างตัว Smooth Q3 เนี่ยเราถอดแยกชิ้นเนี่ยใส่ใน ถุงผ้าก็ได้ถ้าเกิดคนที่ซื้อชุดซิงเกิลไป เอาไปไหนก็ได้ครับแล้วก็ใส่กับมือถือได้เรียกว่าคนที่ใช้สมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กนะครับหรือว่าเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถเอามาใช้งานได้อย่างค่อนข้างคล่องตัวเลยทีเดียวแล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมครับ มี LED ครับมี LED ด้วยครับ LED ตัวนี้ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เอาไปใช้งานในที่แสงน้อยๆในงานคอนเสิร์ตหรือว่าในงานอีเวนท์ที่เริ่มโพล้เพล้แล้วเนี่ยซึ่ง LED เนี่ยมันก็สามารถทำให้เราส่องหน้าเกิดคนที่อยากจะเซลฟี่เป็น vlog เนี้ยก็สามารถเห็นหน้าเราได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าหมุนไฟออกไปด้านหน้าก็อาจจะแสงสว่างไม่เพียงพอเท่าไหร่ก็ต้องลองดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น gimbal สมาร์ทโฟนในแบบที่ 2021 น่าใช้เลยทีเดียว
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back, no, no. My body never know. Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back, no, no. My body never know. Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back, no, no.